คุณคะดีเอวี่
น้องรูปเสา น้องดูโรคจิตอะน้องรูปเสาอะ ถึงไหนแล้วพี่น้องต้นข้าว พี่น้องต้นข้าวแฟนแฟน อ้าปากอะไรอะ
ทัว
ใส่เสื้อใหญ่เกิน oversize นะเนี่ย
มันคือแบกิวครับ
ก็โยนใส่นั่นแหละ เอิ่ม เฮ้ย เฮ้ย แบบแบบ
อุ้ยเหมือนอันที่เราอยากได้เลยอ่ะ
ไซส์น้อย น่ารักแบ๊วมาก
ไม่ได้เลทครูบอกว่ารถออกหกโมงครึ่งเรามาหกโมงยี่สิบสี่
ออกจากโรงเรียนได้ตอนนี้เจ็ดโมงแล้ว มินี่เราจะไปที่ไหนกันวันนี้
ไปอุบล
เออน่าจะใช่ แล้วมินี่ก็เล่นเกมจีบหนุ่มแบ๊วๆอะไรอ่ะ Oh my god เพิ่งลงเซเว่นมาซื้อของกินแต่อันนี้เรามีตั้งแต่ก่อนลงเซเว่นแล้วนะ ถึงไหนแล้วพี่น้องต้นข้าว
พี่น้องต้นข้าวแฟนแฟนรถถ่ายลงบล็อก ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่
ที่เขาเรื่องอะไรหรอ
ม่วงสามสิบนะคะ
เหลืออะไร
จับดีๆนะเว้ย
เหลืออะไรอ่ะ
อ่า เก้าเก้าเก้า
อะไรอ่ะ เอวี่
พี่ฟุกถือกล้อง
สวัสดีค่ะ ก็ถึงสวนสัตว์กันแล้วนะ
ไม่ใช่เขาไปหมดแล้วบอก อุ้ยทำไมเรามายืนแดดจัง
พี่แป้งมันจะได้สวยไง
เออแป้งทำไมแป้งขาวอ่ะ เราไม่อยู่ด้วยแล้วแป้งถือเลย
วอล์กวีค่ะทุกคน
กล้องแอบเบี้ยวนะ
ก็แอบสูง มัน
ฮะ
ฟลามิงโก
โอเค
ออฟ ออฟ
แอบเขินนะ ถ้าจะมองหน้าเราแบบเนี้ย
君の虜になってし
เราไปดู ว้ายฟลามิงโก้สวยมากเลย ถิ่นที่อาศัยอยู่นะคะ ก็จะอยู่ที่ทะเลสาบบริเวณน้ำตื้นที่มีส่วนผสมของเกลือสูงและเป็นด่างสูง อ้าวเขาใส่เกลือใส่ด่างให้น้องไหมนี่
มันเลยเป็นเห็นไหมมันเลยขาวๆไง
อืมแอบผสมเกลือเหรอ ไม่ใช่ ไม่ใช่มัน ไม่ใช่มันอันขี้ไคลน้ำหรอ
อันนี้คือเขาปล่อยมันออกมาหรือว่ามันออกมาเองอ่ะ จริงเหรอ เชี่ยน้องออกมาเอง แต่หน้าตาแบบไม่แบ๊วเลยอ่ะ หน้าตาดูเป็นโรคจิต น้องดูโรคจิตอ่ะน้องลูกสาวอ่ะ มินี่ข้างบนนู้นฝั่งนู้นก็มีมินี่อันไปอยู่บนต้นไม้ตรงนั้น มีเหมือนกัน
ทำไมแอบรูดอ่ะลูก
ลูกเสา วันนี้ลูกเสาฉ่ำเกิน
มาดูกัน
คือความน่าจะเป็นอะ
เนยเนยเนยได้ตัวอะไร
สีชมพูก็แอบเยอะอยู่นะ
มันคือตัวอะไรวะแมน
ซูเปอร์ฮีโร่อุ๊ยทำไมเรา เราก็ไม่ได้ผู้ชายไหมอะ
ได้อะไรอ่ะ
เซอร์ไพรส์มาก
เดอะฮักเถื่อ
มันมีซุ้มตรุษจีนเขาก็จะมาเซียมซีกัน มากับมิหนี เฮ้ยแล้วแล้วหันกล้องเงินมากเลยอะกล้องมันเงินเงิน เฮ้ยเออสักที เราเราจะมาเซียมซี ยี่
รับรองสินค้ามาตรฐานผลิตตามหลักฮวงจุ้ย
พอเมื่อกี้เราแบบ จริง เมื่อกี้เราไปเซียมซีมาแล้วเราก็แบบของเราก็ดีอยู่นะเขาบอกว่าค้าขายจะดีอะมินี่ การขายกับเรา เราถ่ายรูปมาให้แล้ว เราค่อยไปแปลอีกทีแล้วกัน ตอนนี้คือกำลัง เหมือนครูจะกำลังพาเข้าไปมั้ง ไม่แน่ใจ
ลมใหญ่มากเลย
พัดลมแบบพัดลม เย่ตอนนี้เราก็กำลังจะไปนั่งรถราง มีคนมาเฝ้าลงลงน้ำแล้วโคตรกุยอ่ะ เพนกวินอ่ะตอนแรกแบบไปนั่งขยันขยอย
เพนกวินขี้เหม็นไง เพี่ไม่รู้เหรอเพนกวินคือสัตว์ที่ขี้เหม็นมากเลยนะ
จริงเหรอ
ใช่ขี้เหม็นมาก มันคือสัตว์ที่ขี้เป็นกรดอะไรนี่แหละ แล้วเหม็นเหี้ย
เฮียน้องบอมมีความรู้อ่ะ
ตัวเมียนะ
สงวน อุ้ย ทางที่แท้จริงสุดๆ คนขับรถอย่างซิ่ง มาสวนสัตว์แบบใดสุดๆ อุ๊ย อันนี้แบบเสือที่จริงใจอ่ะ แล้วทำไมมันแบบ แบบตอนนี้เขาปล่อยให้ดูสวนนก ลงมาดูสวนนก แล้วก็มีไข่ ที่เหมือนไข่ไดโนเสาร์ ไข่นก พี่น้องแก้ว พี่น้องแก้วว่าไง
อันยองเราจะไปดูนกกันนะคะทุกคน อุ๊ย
อุ๊ย
แอบต้องเข้าทางข้างหลังนะเดี๋ยวแป๊บนึง
หันหลัง
ใช่
เรียกว่าน้องกรุณาเดินตามเส้นทางนะคะ
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่เราอยู่กับ มินี่ เรามาอยู่น้ำตก คือจะเป็นทางแบบนี้นะคะ
ง่วง
มีนกเห็นปะ นก
ตัวนั้นน่ารักมากค่ะ
ก็แบบมีแบบรวมกันเขาอยู่ด้วยกันได้
หมดเวลาแล้วค่ะ กลับ ไปดูอย่างอื่น
กลับมา speed drift อีกแล้ว drift เวอร์ มันเหมือนเรื่องซีซ่าเลยป่ะมันชื่อซีซ่า ตัวใหญ่เวอร์ ถ้ามันพุ่งมานี่คือกรี๊ดทุกคนอ่ะ เขาอ้าปากอะไรอ่ะ
ก็มาเอาลงมาเบิ่ง
ง่วงเด้เนาะ
บ่ง่วง
มันไม่ง่วงบ่
บ่
เพราะเราง่วงเด้ อันนี้เขาให้ดูเต่ากับ เอ่มเออเอ่มอืม
เอาไทยวอล์กมาเนี่ย
ใช่เขาให้ดูเต่ากันเหรอวะ อะไรสักอย่างอ่ะสักอย่าง
เต่างออันเด
เต่างอย เต่างอย
เต่าจุ
เต่างอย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 
รอยเท้าพระพุทธบาท
รอยเท้าพระพุทธบาท แบบจริงใจมากอุ้ยอันนี้หน้าตาเหมือนคาปิบาร่าเลยอะแต่ว่าเป็นเม่น หน้ามันเหมือน แกดูแกดูเขาทำบ้านให้มันแบบตลกอะ feel แบบเหมือนที่ใส่ที่เผาถ่านอะบอมเคยเห็นปะแต่เปิดที่
มันบ่นด้วยไอ้เหี้ย ไปก็ต้องไปนั่งรอบนรถอีก กว่าจะเข้าห้องน้ำก็สิบท่าน
ตอนนี้ก็มาที่ที่สองของ อะไรวะ เออ ใช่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  เรามาที่เซ็นทรัลอุบล และหลังจากไปเซ็นทรัลอุบลเราก็จะไปวัดต่อ ซึ่ง จำชื่อวัดไม่ได้ เดี๋ยวก็จะรู้อีกทีตอนถึง อันนี้ครูให้มากินข้าวหาอะไรกินจนถึง บ่ายสองสามสิบ ตอนนี้เป็นเวลา
เที่ยงยี่สิบ
เที่ยงยี่สิบเย แล้วก็คืออยู่ประมาณสองชั่วโมงสิบนาที ห้ามดูหนัง รถคันอื่นได้อยู่ประมาณสามชั่วโมง ห้ามดูหนังเหมือนกัน เราจะทำอะไรนะ <laughs> จะปวดขาดิ แต่อยากไปโซนเครื่องเล่นอะหาของกินแสงในนี้สวยมาก พี่น้องมินี่หน้าผ่องสุดๆ เอา
มืดเลย
อันนี้ก็กำลังเดินหาของกินแต่ว่ามินี่อิ่มแล้ว มินี่ไม่อยากหาของกิน เราต้องหากินคนเดียวสินะ โซนนู้นมันจะเป็นอะไรวะมินี่ คือเดินหาของกินไปหาของกินมาหลงเข้ามาในโซน
ฟิงเกอร์
สวรรค์ของมินี่ อะไร
แล้วคลั่งเป็นบ้าแล้ว ถ้าแม่มาก็จะ
เบลมาก มินี่มีตัวหนึ่งแล้วไม่ใช่เหรออันนี้นะ
แต่ว่ามันน้อย
สุ่มไปตอนนั้น
อันนี้เราแบบมีเอามานอนจริง
สี่ร้อยมินิสี่ร้อย
ๆหมันไส้
ได้อยู่ถ้ามากับพ่อกับแม่ มินี่หยุ่มไปทั่ว เย่สรุปเดินหาของกินตั้งนานก็มาจบที่ เค เอฟ ซี
เดินเลาะมาแล้ว
รอเออเยอะมาก รอคือ เค เอฟ ซี คิวที่ หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่เย่ตอนนี้กินอิ่มแล้วหมดแล้ว แต่รอรอจุ๊หมิง ออกมาข้างนอกแล้ว กินเสร็จแล้วออกมาแล้ว แล้วก็ได้ ว้ายกับลวกจุ๊หมิง จุ๊หมิง เราเข้ามาที่โซนตุ๊กตาตูนคีบตุ๊กตาไม่นี่อยากคีบตุ๊กตา
พวกเขารอเฮ้ยตุ๊กตาเบลมาก แบบแบบที่
อุ้ยเหมือนอันที่เราอยากได้เลยอ่ะ
เป็นไซส์น้อย น่ารักแบลมากแบลมาก แบลมากอันนี้
ก็โยนใส่นั่นแหละ ตกเฮ้ยเฮ้ย
ถ้าหมดคือต้องแทงออกเหรอหรือว่า ถ้าหมดแล้วคือต้องแทงเหรอ ใช่
เย่ กลับบ้านแล้ว เย่กลับบ้าน อันนี้มาวัด แต่ว่าไม่ถ่ายให้ดูเพราะว่าไม่ลงไป ทารา บ๊ายบายทุกคน